สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าได้ยินเสียงช้างร้อง ใครร้อง โอ้โอ้ดูดูไม่ใช่ลูกเราร้อง ใครร้องอ่ะ ไหนพี่งามอ่ะดูค่ะ ฝนตกตะเวนออก เฮ้ย ทุกคน ดูยายวาด สภาพยายวาดนะ อ๋อ น่าจะน้อง น้องรุ่งนะ น้องรุ่งอะอยู่คนเดียวอยู่นู่น ฝนตกก็กลัวนะสิ มันค่ะเจวาดของเราเต็มคาราเบลค่ะทุกคน โอ้โห เต็มคาราเบลเลยนะวาด ดูน้องหมาก็มาก่อนเรา ดูพี่งาม พี่งามก็เล่นเหมือนกันนะทุกคนดูดิ นี่แน่ เป็นไงล่ะ ดูน้องหมาก็เพื่อนกลับบ้านหมดว่านั่นร้อง งามตาเล่นอยู่ใต้ท้องแม่ค่ะ ฝนนะคะทุกคน คือแบบ ไม่มีร่มอ่ะ สนุกเขาเลยอ่ะเจวาด เราได้โฟมบังโทรศัพท์เฮ้ยมีลุงกินน้ำด้วยแหละเอาแล้วเจวาดของเราเต็มที่ค่ะอุ้ยน้องลุงน้องลุงร้องอะไรเธอจะร้องทำไมล่ะฉันก็อยู่กับเธอนี่ไง <laughs> เจอเจอร้องเอ๊ะดูค่ะความสุขของเจวาดกับงามตาค่ะอืมอือหือเพราะว่าขนาดฝนตกเราก็ยังมาถ่ายให้ดูนะ <laughs> อุ้ยน้องดวงกับอ่ากับพี่ลุงนะร้องหากันแล้ว พี่ลุงเขาร้องไงพี่ลุงอยู่คนเดียวหุยสวยมากเลยอะแกลุงกินน้ำ อืมสองแม่ลูก อ่ะ อ่ะดวงหลง ดวงหลง ดวงหลงอ่ะทุกคน ดวงหาพี่ลุงไม่เจอ เลยมาหาพี่งามตาแทน เจวาดเลี้ยงลูกแฝดค่ะ เอ้ย พี่ดวงอยู่นะไอพี่ดวงอยู่นี่ ไอพี่ลุงอยู่ไหน พี่ลุงอยู่ไหนคะ น้องดวงอยู่นี่ โอ้ยก็ติดพี่เขาอะเนาะ เพราะว่าพี่เขาร้องไง งามตาก็ไม่สนเล่นอย่างเดียว เขาไปละ เพราะเขาไม่เจอพี่เขาไง เขาไม่เจอพี่ลุงเขาอะเนาะ เพราะเขาเคยอยู่ด้วยกัน โอ้ โอ้ โอ้ย วิ่งหาพี่ใหญ่เลย อืม เป็นความรักของน้องช้างนะคะ ที่เขาเคยอยู่ด้วยกันผูกพันเนาะ แล้วเขาไม่เจอกันไง ทุกคนเอ้ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ ที่แบบถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้นะ แต่มันเป็นการแสดงออกที่เขาเขาทำให้คนเห็นเนาะ ว่าเขารักกันมาก เขาคิดถึงกันมากอะ่ะ อืม เอออาโสแม่ลูกก็แบบเต็มคาราเบลเลย ดูค่ะทุกคน สุดจัด ลุงกินน้ำ อู้ สวยงามมาก ค่ะ อ๋อ ฟ้าหลังฝน นี่ ขอให้พรจงบันดาลประทานพรให้เป็นจริงด้วยเถิด ให้เจ๊วาดของเราได้ลูกแฝดแม่ยิงด้วยเถิดนะคะ สาธุ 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 เจอกันคลิปหน้าไลหน้าจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ
Wow! Amazing Thailand! Amazing Elephant งามโชค Family ว้าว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  กินน้ำ
ดูค่ะทุกคนดูพี่งาม พี่งามเต็มคาราเบลค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะทุกคน <laughs> มาดูสภาพลูก โอ้โห แต่ละคน เอากลิ้ง กลิ้งแล้วค่ะอายา เฮ้ย เฮ้ย น้องดวงนะคะ น้องดวงมาหาพี่งาม เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 ดวงดวงมาเล่นกับพี่งามแล้ว มาเล่นกับพี่ชายแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยพี่งามพี่งามไปแล้วเอ้ยวิ่งไล่วิ่งไล่ โอ้ยเจ้าดวงนี่แสบไม่ใช่เล่นเลยนะ แสบกว่างามตาอีกอะทุกคน ว่างามตาแสบๆแล้วยังแพ้น้องดวงนะ เพราะว่าห่างจากแม่นะอยู่ในอ้อมกอดแม่ตลอด ถ้านางมาป่าแบบนี้นางจะพึ่งแม่นะคะพึ่งแม่พึ่งพี่ชายพึ่งพ่อนะ นางจะไม่ออกไปไกลๆถ้าไปก็ไปแบบมองเห็นแม่เห็นพ่อเห็นพี่อะไรเงี้ยนางก็จะเดินไปเดินมาอยู่แต่ถ้าแบบ แบบไกลลุบลิบเลยเนี่ยไม่อะนางไม่ไปแต่ว่าดวงดวงนี้แบบโอ้โหสุดจัดโอ้เสียงน้องรุ่ง เสียงพี่รุ่งนะ เฮ้ย พี่งามพี่งามพี่งามอย่าคึกคักนะลูก เดี๋ยวสิหลุดนะลูก นู่นค่ะ หญิงออกมาแล้วนู่น <laughs> หญิงมาเล่นกับพี่งามแล้วลูก ไม่ค่ะหญิงไม่ออกจากอ้อมกอดแม่ค่ะ วายพี่งามเต็มคาราเบลเลยค่ะทุกคน โจโจ้ก็ไม่ไปไหนนะยังอยู่เป็นเพื่อนแม่ตุ้ยแล้วก็น้องช้างนะคะทุกคน นี่ค่ะพี่งามโอ้โหแม่หนูสนุกมากเลยอ่ะมีผลด้วยอ่ะโอ้มีผลตกด้วยแหละ ดูค่ะ <laughs> ลุกขึ้นมาก็มากิน ไอ้ยะ พี่งามน่ารักอ่ะ อุ้ยอุ้ยดูปลาแก้วดูปลาแก้วไอ้ยาปลาแก้วแบบตัวกลมเล็กเลยกลมเหมือนเหมือนน้องดวงนะปลาแก้วอ่ะน้องดวงเขาได้ได้ปลาแก้วมาเยอะอืมดูค่ะนู่นค่ะโอ้เอาถูแม่แล้วค่ะนู่น ดูนะคะทุกคน นู่น เขาก็เต็มคาราเบลส่งแม่ลูก <laughs> ส่วนพี่งามก็โอ้โห เออ เตือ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 มาหาพี่งามแล้วนู่นค่ะแม่วาดกับงามตาก็มุดอยู่ในป่าค่ะกินค่ะ หลังจากที่เล่นเสร็จค่ะกินโอ้โหสดชื่นเลยอะลูกเนาะ มันเป็นอะไรที่สดชื่นเลยใช่ไหมคะพี่งาม อืมพี่งามสุดหล่อของแม่ งาม <laughs> เสียงเสียงพี่รุ่ง นั่นค่ะ น้องดวงนี่เขาไม่ค่อยอยู่กับแม่เขานะ อืม เนี่ยถ้าแยกคงจะง่ายนะ เด็กที่ไม่ค่อยติดแม่น่ะ โอ้โห พี่งามเต็มคาราเบลอีกแล้ว โอ้ ทางนู้นเขาก็เล่นสไลเดอร์ เออ นอนแล้วครับ เขาตามแม่เข้าไปแล้ว ไม่ไป โอ้โอ้พี่งามได้ยินเสียงน้องร้อง โอ้โอ้โห คือพ่อมาเห็นสภาพลูกนี่คือคงหัวจะปวดนะ ปวดหัวกับกับการต้องพาลูกอาบน้ำ <laughs> ดูสภาพแต่ละคนดิ โอ้โอ้โอ้ปลาแก้วปลาแก้ว ปลาแก้วเบาปลาแก้ว ดูน้องดวงเขาเดินขึ้นไปคนเดียวเขานะ ขึ้นไปทางนู้นไปหาแม่ แต่แม่เขาลงมาทางนี้ อ่าพี่งามได้น้ำเล่น สภาพเด็กๆฟ้าหลังฝนนะคะ ทุกคน หลังจากที่ อยู่ตากฝนนะ แต่เขาก็ไม่เป็นอะไร มันเป็นธรรมชาติของเขาอะเนาะ นะคะ อะไร นี่ก็อยู่คนเดียวก็เหงา ร้องอีอีอยู่นั่นแหละ เออ เนาะพี่งาม นู่นค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอเตี้ย ไอเตี้ยนอน ไอเตี้ยหมอบ ไอเตี้ยหมอบ ไอเตี้ยหมอบอยู่ในดงค่ะดู นู่นค่ะ เขาหมอบอยู่กับแม่เขา เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เล่นละกลิ้งละ กลิ้งละ คนช่วย คนช่วยทำอะไรคะ ไหน คนช่วยออกมาสิ คนช่วยในป่าใหญ่ค่ะ โอ้วันนี้พอกตัวสวยงามเลย ไหนมาให้แม่ดูสิคะ ออกได้ไหมน่ะ มาออกมา โอ้ยโอ้ยกลัวเจ็บ กลัวเจ็บ ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ ออกได้ไหมคะ เอ้ย ดูค่ะ ค่อยๆออกนะ ออกได้ไหมคะ เฮ้ย ย่านเจ้าของเจ็บ หืม มาแล้วค่ะ คนสวย อุ้ย คนสวยพอกตัวเหรอคะลูก อือหือ อ้าวอ้าวโจโจ้ โจโจ้ มาเลยก็จะทะเลาะกับโจโจ้เลย โอ้โห ลื่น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  ระวังลื่นนะลูก ระวังลื่น <laughs> ดูเขาทำแบบกล้าๆกลัวๆนะ กล้าๆกลัวๆทุกคน ไอ้ไอ้เหี้ยมีเสียงอีก <laughs> เฮ้ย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  อย่านะอย่านะอย่านะโจโจ้อย่านะเฮ้ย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  โอ้ยดูหน้าตาสิ มอมแมมมาก โอ้ยลื่นลื่นลื่นระวังลื่น วิ่ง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  เป็นเด็กที่ขี้กลัวมากอ้วนอ่ะ ไปละเล่นกับเขาได้แป๊บเดียว เข้าไปหาแม่คืนละ มามามาเล่นกับโจโจ้แล้ว หนู มามาเตือแล้วเตือ เวอเตือเตือ มาแล้วค่ะมาแล้ว เวอเตือเตือ เฮ้ยเฮ้ยได้ถุงได้ถุง สวัสดีค่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไหลเพื่อนละไหลเพื่อนละ อ่ะวิ่งหนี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  มาลูกมา โจโจ้จะไปแล้วเหรอ ได้ยินเสียงพวกเขาบ่นั่น ได้ยินเสียงเพื่อนนะไปแล้วค่ะ ไปมีไม่ไม่ลาเราเลยไปอย่างเดียวเลย ไม่ลาเราเลยเนาะงามตาเนาะ เออบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน นี่แน่ นี่แน่ ลูกๆเราเขาก็กินต่อนะเพราะว่าตัวเขาเย็นสบายแล้วไงได้เล่นโคลนเล่นอะไรนะพอกตัว เล่นน้ำเล่นน้ำงามตาเล่นน้ำอิชาอิชา เล่น เฮ้ยเฮ้ยใครอะ ใครอะแม่ ไปหาพี่งามไปหาพี่งาม ดูพี่งามจะมาหาน้องหรือเปล่า นู่นค่ะ ต้นเสียงอยู่นู่น <laughs> มาอีกแล้วเตื้อเขามาแล้วเตื้อ นู่น เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้มันร้ายอะ ไอตัวนี้มันดุอะแม่ เอางามตากลับกลับไปหาแม่แล้ว ไอ้เตะเตะเตะเจอกันแล้วเจอกันแล้ว น้ำตาไปหาแม่นะคะทุกคน เออเออเออเฮ้ยอย่านะพี่งามอย่าเล่นแรงลูก ไม่ใช่เชือกหลุดเลยบ่อืมอืมเต็มคาราเบลแล้วดวงดวงไอ้ช่างดูมาทุกคนไอ้ช่างเออเฮ้ยเอ้ยอ้าวสนุกเขาเลยเฮ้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 ยพี่งามมาเลยไปแล้วน้ำตาน้ำตาพี่งามมาหาแล้วพี่งามมาหาแล้วน้ำตามุดเข้าไปในป่าแล้วนั่นค่ะดวงดวงก็ยังเล่นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนโอ้โหนะคะเป็นวิถีชีวิตของพวกเราชาวช้างนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะงามโชค Family กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีจ้า